ค่ะ แอดสวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันที่ 24 กันยายน พ.ศ. 2566 นะคะ มื้อนี้นะคะ แอดก็มีแนวทางนะคะ มาฝากคือเก่านะคะ เป็นแนวทางของคุณแม่ไลนะคะ บ้านธาตุเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ แนวทางของแม่ไลงวดที่ผ่านมานะคะ เพิ่นให้ล่างออกบน ให้บนออกล่างนะคะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ขอให้เอฟซีทางช่องเอาไปพิจารณาเอาเด้อค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ ว่าคุณแม่ไลให้ตัวเลขแนวทางมาตัวใดนะคะท่านผู้ชมนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดคนมักเลขนะเด้อค่ะ ฝากกดเป็นกำลังแรงใจนะคะ เพื่อจะได้เอาตัวเลขแนวทางมาต้อนพี่ต้อนน้องกันแล้วกันนะคะ การบ่เสียเวลา เฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะ แนวทางของแม่ไลบ้านธาตุนะคะ ให้ติด 4 ออก ให้ 4 บนออกล่างนะคะ ให้ล่าง 1 ออกบนเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวงวดนี้เฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางไปพร้อมๆ กันเลยเนาะค่ะ ค่ะ มาเบิ่งไปเลยนะคะเนาะ อ้าว หมึกก็ได้ แกะยาก ถอยไหม แม่ไล บ้านธาตุโนนตูมเฮานั่นเองนะคะ ของแม่ไลนะคะ จัดกันอยู่เนาะค่ะ เพิ่นให้มาค่ะ บน งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ให้บน อันนี้แนวทางบนเด้อค่ะท่านผู้ชม ให้หลัก 10 นะคะ ให้หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 หลักหน่วย มี 7 มี 9 มี 6 ถ้าบ่เสียเวลา เฮาไปเบิ่งตัวเลข 0 8 3 เพิ่นก็จับคู่ให้นะคะ จับคู่ให้เก้าตัวนะคะ ก็มี 70 78 73 เนาะ 70 78 73 90 98 93 60 68 63 อันนี้บนนะคะ อันนี้บนนะคะ เดี๋ยวนะ หมึกอันนั้น แม่ไรบ้านธาตุนะคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้บนออกล่าง ให้ล่างออกบนนะคะ สลับกันพี่น้อง ก็ถือว่าหลุดนะคะ ถือว่าหลุด 7 9 6 0 8 3 นะคะ จับคู่ 70 78 73 90 98 93 60 68 63 อันนี้บนเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้บนนะคะ บน เขียนสีกันเลยนะคะ บน อันนี้ล่างนะคะ วันนี้ ล่างให้มานะคะ ล่าง ล่าง ให้ 9 กับ 2 นะคะ 9 กับ 2 นะคะท่านผู้ชม 9 2 จับคู่ จับคู่ 90 90 79 28 62 นะคะ ค่ะ อันนี้เพิ่นก็เน้นให้คือเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ล่างนี่นะคะ ล่างนี่นะคะ คุณแม่เพิ่นว่า เน้นที่ 9 นะคะ เน้นที่ 9 บนนะคะ เน้นที่ 7 นะคะ สีหวดไปให้นะคะท่านผู้ชม จับคู่เน้นที่ 7 ก็คือมี 70 78 73 นะคะ บนเด้อค่ะท่านผู้ชม อันนี้ล่างค่ะ แนวทางนะคะ ของแม่ไลบ้านธาตุนะคะ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะคะ หลัก 10 นะคะ หลัก 10 มี 7 มี 9 มี 6 นะคะ หลักหน่วยมี 0 มี 8 มี 3 นะคะ จับคู่ 70 78 73 90 98 93 60 68 63 นะคะ ล่าง 9 กับ 2 นะคะ เด่นที่ 9 รองที่ 2 จับคู่ 90 79 28 68 นะคะ ชัดกันอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ ของแม่ไลบ้านธาตุนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เกดก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ ของแม่ไลเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางกับทางช่องมานะคะ สิเข้าสิหลุดก็บ่ว่ากันนะคะท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่าสูตรคำนวณของแม่ไลนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เห็นๆ อยู่เนาะค่ะเนาะ ว่าให้บนออกล่างนะคะ ให้ล่างออกบนนะคะ แนวทางของแม่ไลจับตามองเลยนะคะ คันมักนะคะกะจัดนะคะ คันขัดกะผ่านนะคะ เพราะว่าทางช่องเองก็ได้มานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ขอให้ FC ทางช่องนะคะ เอาไว้พิจารณาเอาเด้อค่ะนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอให้ FC ทางช่องนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันนะคะ งวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2566 นะคะ ขอให้เฮง ขอให้หมานกันสุผู้สุคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็สวัสดีค่ะ